นี่นะครับผมผลประกอบการวันนี้ ตัวใหญ่กว่าเขานี่น่าจะไม่ต่ำมาประมาณ15แล้วก็ตัวที่สองนี่ประมาณสัก4 โล ตัวบน5 โล ส่วนตัวนี้ก็น่าจะไซส์4ฮะสองตัว แล้วก็อยู่ที่ โอ้ตัวนี้ยังไม่ตาย อยู่ที่ไอ <coughs> อยู่ที่ถังอีกตัวหนึ่ง หมวกร้านมิตรลุงผู้ใหญ่สมใจนะครับ โดยเจคิตตี้ ช่างละน้ำไม้ยิงปลา06โอ้ยเลือดโอ้ย อันนี้เด็กสร้างแล้วเด็กสร้างนี่หล่อเลยเด็กสร้าง ก็พอได้ฮะวันนี้มามันๆกัน
ดูตัวดูตัว
ดูตัวก่อนฮะ
ใหญ่ชิบหายแล้ว
นี่ดูในฮะดูประมาณ
ต้องแบกไป
ต้องแบกไปครับ โอเคมัดถือไป ตัว ตายเอาไปถือคนละตัว ทำคลิปก่อนสักหน่อย นี่คุณสนฮะมากับแก๊งอลูมิเนียมซิ่ง แล้วก็เทเวลิส
มากัน3-4 คนนะครับเป็นไม่นับ
นี่มิดไม่นับนะครับมากัน3 คนมิดไม่นับครับ ดูตัวครับนี่ไปดูบางเทเขาแบก นี่ดู
โอ้ยเจ็บแค่อกนะ
ยาวประมาณเม็ดกว่าๆไป นี่ฮะกินเข้าไปวันนี้ครับ ต้มแต่หัวก็พอนะครับ
นี่ฟังเสียงมันลงดิน
<laughs> โอ้ยเขานอนอยู่พี่เขานอนอยู่ <laughs> อุ้ย กาแฟ อุ้ยกาแฟร่วง
ดูไลฟ์สดไลฟ์สดได้ ทายน้ำหนักเลย
แม่นี่ไง
ถ้าขายทายถูก
โอ้ยเหยียบกระป๋องไป
จะให้ปิระแจกลูกดอก
นั่นปะ <laughs> บางทีในเสียงกูหรอก
เฮ้ย ฉันไม่ว่างครั้งนึงไม่ใช่ปัญหาแค่ลูกดอก
นั่นแหละ นั่นไง ไอ้กระป๋องก็บางกระป๋องกาแฟ
เก็บไปแช่ตู้เย็นให้เหี่ยว
อีเดียวมันจะถูกรถนั่นไงกูว่าแล้วนั่นไง แม่งเหม็นแม่งแสบว่ะ
มันเด็กสร้างนะ
เด็กสร้าง โอ้โหเต็มเลยครับ
เก็บไปแช่ตู้เย็นให้หมดโอเค
น่าจะประมาณสัก
เหนื่อยครับ
30 กว่าโลครับได้ครับ อย่าไปรูปให้มันสกปรกเดี๋ยวรถโอ้ นี่นะฮะ เรากันมาวันนี้เรากันมากันทาง แม่น้ำเจ้าพระยานะ
ดูยี่ห้ออีกทีนะครับยี่ห้อ
นะฮะ เบอร์โทรติดต่อช่างได้ครับ สั่งสินค้านะครับ
ผลงานท่วมท้นนะครับ
ถ้าเห็นรถคันนี้ก็จะเป็นรถที่ยิงปลานะฮะ จะไม่ใช่รถอะไรนะครับ
นี่นะครับ ผลงานท่วมท้น
ผลงานท้นนะครับ
ผลงานท่วมท้น
เต็มครับต้องหาน้ำแข็งใส่แล้วจะไม่ได้ใส่ไงน้ำแข็ง
ใส่ไม่ได้ไม่ต้องใส่ไม่ได้
โอเค
ไม่ได้
โอเคแค่นี้ครับวันนี้ ครับสวัสดีครับ